เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors
ครับสำหรับใครที่มองหาเต็นท์ตัวใหญ่ขนาด 5-8 คนเนี่ยก็แนะนำเลยครับตัวนี้การกันน้ำกันฝนกันแดดเอาอยู่ ขอแค่คุณกางถูกวิธี ล็อกให้แน่นแค่นี้ครับเอาอยู่แน่นอน รอบนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้า Girder Tarp กันครับ เป็นขนาด500 คูณ 292 เซนนะครับนี่เลยแล้วเรามาดูกัน ความใหญ่จะประมาณไหน เริ่มได้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ให้มานะครับและนี่ก็คือของที่ให้มาทั้งหมดนะครับ เต็นท์ เสาอันนี้ก็เป็น2เสานะครับ ความยาวจะเป็นขนาด210 เซนติเมตรแล้วก็เชือกทั้งหมด10เส้นนะครับ แล้วก็สมอบก10ตัวด้วยกันนะครับเป็นแบบเรืองแสงนี่10ตัวเป็นแบบรุ่นใหม่เลยนะครับตัวนี้ ไปคราวนี้ดูวิธีกางกันครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ จะให้ง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือเราจะใส่เชือกไปก่อน พยายามใส่เชือกให้ครบนะครับเวลาขึ้นเสาเนี่ยจะได้ปักง่ายๆสำหรับคนที่จะทำแค่คนเดียวหรือ2คนเนี่ยแนะนำให้ทำวิธีนี้ก่อน คือให้ล็อก เชือกไว้ก่อน เวลาขึ้นจะได้ไม่ลำบากครับ ไปครับคราวนี้ตัวเสาก็จะมีที่ล็อกนะครับ ความกว้างของเสานะครับขนาดเสาจะเป็น 2.5 เซนติเมตรนะครับ คือขนาดความกว้างของท่อนเสาตัวนี้ โอเคเมื่อเราอันนี้เราก็จะใส่เชือกเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะเอาเสาขึ้นให้ดูครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นเสาแบบนี้ ง่ายๆถ้าเรากางคนเดียวเนี่ยก็คือปักสมอบก เตรียมไว้2ตัวก็ได้ครับคือฝั่งที่เสาขึ้น ก็จะตั้งแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ และนี่ก็คือหลังกางเสร็จของเจ้า Girder นะครับ นี่ Girder ก็จะมี 3 คุณลักษณะที่เขาจะบอกไว้ก็คือ 1. รูปทรงคลาสสิกนะครับ 2 ก็คือการกางง่าย 3 ก็คือ 3 ไซส์นะครับ Girder มีทั้งหมด 3 ไซส์ ก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้เป็นภาพขึ้นให้ดู ก็คือ 3 ไซส์ที่ขึ้นให้นะครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับ งานเย็บของเขาที่เป็นการล็อกกับเชือกเนี่ย จะเป็นการเย็บ 3 ชั้น คือจะไม่ได้ล็อกกับเนื้อผ้านะครับ กับเนื้อผ้าเต็นท์ที่เป็นแบบพวกตาไก่ พวกนั้นก็ถ้าเวลาดึงแรงๆเนี่ยมีโอกาสที่ตัวผ้าจะไปได้ เขาก็เลยทำขึ้นใหม่ เป็นการล็อก ใช้พวกนี้เย็บใหม่แทนเป็น 3 ชั้น เพื่อให้อยู่คงทนไปเลยทุกด้านมุมครับ จะมีเป็นตัวแบบนี้ให้ คือล็อกให้ดีไปเลย แล้วก็จากที่สังเกตด้านในนะครับ ด้านใน พวกที่เป็นด้านเย็บเนี่ย เขาจะเคลือบสารกันน้ำอีกชั้นหนึ่งไว้ ให้ไม่ซึมเข้าทางพวกทางด้านเย็บเนี่ย พวกทาร์ปเนี่ย แต่ก่อนก็จะชอบรั่วซึมเวลาฝนตกก็จะเข้าพวกทางด้านเย็บเป็นจุดอ่อนได้ง่าย เขาก็เลยแก้ ให้เป็นการปิดด้านทางด้านเย็บไว้ ปิดจุดอ่อนนั่นเอง คือจะมีทุกมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างบน คือตรงไหนที่เป็นงานเย็บ นะครับ ก็คือจะไล่เป็นปิดทั้งหมด แก้ข้อผิดพลาด ของจุดอ่อนของทาร์ปพวกนี้ไป ก็ที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดความยาว 500 เซนติเมตร แล้วก็กว้าง 292 เซนติเมตรนะครับ คือนั่ง 5 คนถึง 8 คนไปเลย ยาวๆ เก้าอี้ ส่วนถ้าอยากให้ด้านไหนสูงนะครับ ก็เอา เสา หรือไม้เนี่ยค้ำ ดึงเชือกให้มันสูงกว่าเดิม แค่นี้ก็จะเปิดฝั่งด้านหนึ่งได้แล้ว โอเคครับ แล้วก็ส่วนของเนื้อผ้านะครับ จะเป็น 150D Oxford นะครับ ตัวนี้ข้างในก็จะเคลือบเหมือนเดิม เคลือบกันน้ำ กันแดด คือนั่งข้างในไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนเลยครับ ตัวนี้เคลือบมาโดยเฉพาะ ก็สำหรับ tarp ตัวนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ไปตั้งแคมป์เนี่ย ตัวนี้ ซื้อที่เดียวจบขนาดใหญ่ด้วย กว้างมาก และได้ทั้งพวกเสาตัวใหญ่ ข้อสำคัญของ tarp เนี่ยแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็อยู่ที่เสาอย่างที่รู้กัน ถ้าเป็นเสาบาง เจอลมหนักอะไรพวกนี้เสาก็จะเอาไม่อยู่ เพราะตัวนี้เป็นเสาแบบขนาดใหญ่ ความสูงเป็น 210 เซนติเมตรนะครับ ความหนาของเสาก็เป็น 2.5 เซนติเมตร ตัวนี้ก็จะมากับเชือกที่ปรับได้นะครับ ก็จะสามารถปรับได้ คือพวกตัวนี้จะง่ายก็คือสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือการดันเลื่อนขึ้นก็จะเป็นการล็อกให้แน่น และเวลาจะปลดเนี่ยก็แค่ดันแค่นี้เลย จะล็อก ก็ให้ดึงขึ้นนะครับ นี่ ปิดด้านเลย ก็จะล็อกเข้าแล้ว และท้ายนี้ก็ขอฝาก tarp Girder ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหาเต็นท์ตัวใหญ่ขนาด 5-8 คนเนี่ยก็ตัวแนะนำเลยครับตัวนี้การกันน้ำกันฝนกันแดดเอาอยู่ ขอแค่คุณกางถูกวิธี ล็อกให้แน่นแค่นี้ครับ เอาอยู่แน่นอน
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ